วัดทรานซิสเตอร์ว่าช็อตหรือบ่ช็อต วัดรั่วได้พร้อม วัดเพียงแต่สองเทื่อพอ วัดขาแคม วัดกลับไปกลับมาแบบไดโอด ขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างแนวนี้มันดี ขึ้นหน่อยหนึ่งก็แปลว่ามันบ่ได้รั่ว และอีกข้างหนึ่งมันจะขึ้นจำเลย ตั้งมิเตอร์คูณ สิบ เค ตัวนี้ก็ตีขึ้นจำ แล้วอีกข้างหนึ่งมันจะบ่ขึ้นจำ ขึ้นหน่อยหนึ่งแบบนี้ใช้ได้ บ่รั่ว แต่ถ้าตีขึ้นกายครึ่งสเกลแปลว่ารั่ว ตีขึ้นจำแบบนี้สองครั้งแปลว่าช็อตแล้ว ข้อยก็สิงอขาไว้ ตัวที่มันช็อต